One minute, this and that. เอ๊ะชื่ออะไรนะเอ๊ะเออมันติดอยู่ที่ปากเนี่ย เออ it's on my mouth เนี่ย it's on my lips เหรออืมเอออะไรวะ นึกคำไม่ออก มันติดอยู่ที่ปากเนี่ย ภาษาอังกฤษพูดว่ายังไง มันมีสำนวนหรือ idiom ในภาษาอังกฤษที่ใกล้เคียงกับภาษาไทยที่เขาสามารถเอาไว้ใช้ได้บ่อยๆเลย นั่นก็คือ it's on the tip of the tongue คือของเราอ่ะติดอยู่ที่ปากใช่ไหมคะ ภาษาไทย ของภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นปลายลิ้น ถ้าพูดถึงตัวเราเองนี่แหละที่นึกคำไม่ออกก็ใช้ my tongue it's on the tip of my tongue ไว้ใช้เวลาที่แบบ เฮ้ย รู้นะว่ามันคืออะไรอะเหมือนจะจำได้แล้วนะ แต่มันมันคำเอาคำพูดออกมาไม่ได้ มันชื่ออะไรนะ มันเรียกว่าไงนะ I know the answer. Wait, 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 don't tell me, don't tell me. Ah, it's on the tip of my tongue. I know her. We met last week. Her name is on the tip of my tongue. Ah, what is it? Now let's practice together. ให้จำได้ใช้เป็นกันค่ะ ลองแต่งประโยคของตัวเองแล้วใช้สำนวน on the tip of the tongue แล้วแชร์กันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ มา up skill ภาษาและเรียนเรื่องของสำนวนที่ใช้ได้บ่อยในชีวิตประจำวันได้ที่คอร์ส Conversation สนทนาลื่นไหล มั่นใจร้อยเปอร์ทดลองเรียนฟรีถึง สี่ บทเรียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท farang angmor ดอท คอม เลยนะคะ And that's it for one minute. Bye.
ถ้าได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้ชอบเนื้อหาแบบนี้กด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปของฝรั่งอั่งม้อ ให้ทุกคนได้เรียนรู้และเก่งขึ้นไปด้วยกันนะคะ Happy learning!